ก็ได้มาดูถนนนะครับที่เป็นการร่วมแรงร่วมใจของ FC กันจอมพลังนะครับแล้วก็ทีมช่างนะแล้วก็ทหารในพื้นที่นะครับนะทำถนนขึ้นมาทั้งหมด2เส้นนะครับเพื่อที่จะมุ่งตรงไปที่บ้านหนองจานโซนใหม่นะครับซึ่งถนนเนี่ยจากที่ดูคือภูมิใจมากถนนแน่นมากไม่ได้เป็นถนนแบบเลนยวบยาบขับแล้วฝุ่นคลุ้งตลบอบอวนไม่ใช่เลยนะครับลงอย่างดีนะแข็งแรงแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยทางท่านแม่ทัพมีเขาเรียกว่ามีได้มาใช้ถนนที่พวกเราเนี่ยสร้างกันไว้แล้วนะครับสาเหตุที่เราสร้างถนนตรงนี้เพราะว่าตอนช่วงการปะทะรอบที่2นะครับมันเกิดความยากลำบากคือเราเนี่ยต้องส่งกำลังเข้าไปด้านในเป็นจำนวนมากนะครับส่วน ทางเข้ามันก็มีอยู่แค่ทางเดียว นะทางเขมรเขาก็ดักทางถูกนะใช้โดรนมีการมาล็อกพิกัดแล้วเวลาเข้ามาเนี่ยเขาก็ปูพรมเข้ามา พอปูพรมเข้ามาเกิดอะไรขึ้นนะทหารเนี่ยก็ มีความไม่ปลอดภัยในการทำงานนะครับ เสี่ยงนะซึ่งก็มีลดอุปกรณ์สูญเสียบ้างนะครับบางครั้งที่โดน วันนี้ครับหลังจากที่หยุดแล้วเราตั้งหลักได้แล้วเราก็ต้องเรียนรู้จากบทเรียนถูกไหม เราก็เลยคุยกันครับกับทางทหารเราจะสร้างถนนขึ้นมาเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงและส่งกำลังได้เร็วขึ้นเพราะอะไรนอกจากตอนแรกที่เรายึดได้จากโซนด้านหน้าตอนนี้เราเลยไปถึงบ่อน้ำ UN นะในบริเวณตรงนั้นเนี่ย ทางเข้าถ้าจะเข้าจากหน้าแล้วไปปลายมันลำบากมาก เราก็เลยทำทางเข้าซอยเข้าไปเรื่อยๆจะได้พุ่งตรงไปสู่เป้าหมายที่ฝั่งขวาได้เลยนะครับซึ่ง วันนี้ถนนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอนาคตเราก็อาจจะมีการปรับแต่งถนนเพิ่มขึ้นนะอาจจะเสริมท่อนะปรับขนาดหรืออาจจะเป็นไปได้ถึงการเทคอนกรีต นะครับซึ่งวันนี้อย่างแรกแหละมันเป็นรูปเป็นร่างรถวิ่งได้แล้วก็ภูมิใจมากๆนะครับ ต้องขอบคุณ FC กันจอมพลังนะครับทุกคนนะที่เคียงข้างแล้วก็สู้ไปด้วยกันขอบคุณทีมช่างนะไม่ว่าจะเป็นช่างทำถนนช่างเชื่อมนะช่างฉาบทุกคนที่มาช่วยเดินทางมาจากทั่วประเทศนะครับมาทำด้วยหัวใจอ่ะ ถนนเนี่ย ลดไปครึ่งหนึ่งเมื่อกี้ที่ทราบ นะซึ่งการทำถนนแบบนี้ถ้าหลายตังค์นะครับหลายตังค์นะก็มาช่วยกันนะก็ขอบคุณทีมงานนะทีมงานเนี่ยถึงตัวผมจะไม่ได้อยู่ที่นี่ทีมงานก็นอนทำงานอย่างหนักเพื่อเนี่ยมีใจเดียวกันเพื่อเร่งให้งานมันเสร็จออกมา
เดี๋ยวเขมรเขาจะหาว่านี้เป็นถนน AI หรือเปล่าครับพี่กัน
อ๋อไม่ AI เนี่ย AI ยังไงเนี่ย ดูมาเนี่ย AI อะไรของจริงเนี่ยเดินเหยียบได้เลยเนี่ย นะก็ใช้งานได้จริงครับนะ AI ไม่ AI เดี๋ยวรอดูวันจริง ครับ อะไรเพิ่มไหม
เดี๋ยวเขาโจมตีก็ เราสร้างถนนในที่เขา
อ๋อไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ถนนในที่เขา
insert
ที่เรา
เขามันชอบโจมตีอย่างเงี้ยมันชอบโจมตีแบบ
เป็นถนน ที่เรา
ตอแหลอย่างเงี้ยไง
นะที่เราต้องฝากถึงเนี่ยบ้านของชาวบ้านเห็นบอกว่ามันมีข่าวเรื่องอะไรนะที่บอกว่าจะเรียกร้องเงินค่าเสียหายพวกนี้ใช่ป่ะ
เสียหายที่โดนรื้อ
นี่จริงๆเนี่ยผมว่าฝั่งเราไม่จับมาดำเนินคดีก็ถือว่าโชคดีแล้วนะ
เพราะมันลุกเข้ามา
ใครจะมาเรียกร้องล่ะผมเข้าไปเจออะไรรู้ป่ะ รังของสแกมเมอร์อย่างเงี้ย
ครับ
ที่เป็นการถ่ายลงวันนั้นนะ
เจอรังของสแกมเมอร์อยู่ด้านในนะมีหลักฐานหลอกมีเลขนู่นนี่นั่นสแกมเมอร์พวกนี้จะมาเรียกร้องค่าเสียหายเหรอ
ครับ
อืม
ไม่ถูกจับก็โชคดีแล้วนะ
อืม
แล้วต้องถามว่าทางฝั่งเขมรเนี่ยปล่อยให้พวกเนี้ย
อยู่ได้ยังไง
มาอยู่ได้ยังไง ถูกป่ะผมว่าไม่น่ามีหน้ามาร้องหรอก
โอเคครับ
จ้ะ
เดี๋ยวพี่การไปไหนต่อไหมครับ
เดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูด้านในก็เดี๋ยวเราไปทำบังเกอร์ต่อ มีหลายอย่างขอบคุณมากทุกคนขอบคุณมากขอบคุณมาก
ได้พี่การ ถ้าพี่โก๊ตให้ถ่ายคลิปเรนเนอร์ได้ไหมรบกวน
ได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่ทำอะไรให้เสร็จให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราคุยกัน
ได้ ได้ครับ
แต่ส่วนถนนเนี่ยมันโอเคแล้ว
ได้
ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านในอนาคตก็สามารถใช้ได้ถ้าไม่เกิดเหตุปะทะ
ได้
ชาวบ้านก็สามารถใช้ได้ก่อนหน้านี้ใครจำได้ตรงหนองยาแก้วที่เราไปทำ
อืม อ่า
เส้นนั้นน่ะ
ใช่ไหม
ใช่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 
เวลาใช้งานจริงคือของจริงได้ใช้จริงนะ
อืม
โอ้ยมีหลายอย่างให้ทำเส้นนั้นน่ะสุดยอด
ผมไปอยู่ตอนไหนตรงนี้ตอนนั้น จำได้
ใช้แรงงานได้จริง
วิ่งแหลกเลยนะแต่ไม่มีพังไม่มี
อืม
บุบสลายอะไรปกติมันต้องเป็นหลุมนะทำให้ดีมันต้องหลุมด้วย
ใช้ ใช้ช่างเจ้าเดียวกันใช่ไหม
เจ้าเดียวกัน
โอ้สุดยอด
เขาทำงานดีเขาทำงานดีต้องชื่นชม
เห็นเขาบอกพี่เมื่อกี้พี่บอกลดให้ครึ่งหนึ่งเลยใจดีมาก
สุดยอด เนี่ย
ในสระแก้วไหมฮะ
สระแก้วเจ้าบ้านนูทีมสระแก้วเนอะเอาไปไหนแล้วไม่รู้ เอาอยู่นู่นแล้วไปรถน่าสระแก้วสระแก้ว ไปอยู่ที่นี่ มา จะพา FC ดูก่อนพระอาทิตย์ตกดิน นี่คือถนนที่ความเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคน เห็นไหม ก่อนเกิดเหตุการณ์ หลังจบเหตุการณ์ ตอนปะทะเราก็อยู่เคียงข้างกันโดยตลอด เห็นไหมแล้วสิ่งที่พวกเราทำมันได้ประโยชน์จริงๆนะทุกคน ใครจะพูดยังไงจะว่าไง สิ่งที่เราทำ มันก็ได้ประโยชน์ ใช่ป่ะ คนทำกับคนพูดไม่เหมือนกันนะคนพูดพูดอะไรก็พูดได้ง่ายๆ ถูกป่ะไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องออกแรงไม่ต้องเสียเวลาชีวิตนะ เห็นป่ะแต่ดูการที่เราทำแต่ละอย่างขึ้นมานะเอาทุกคนกดติดตามไว้นะครับใครที่อยากช่วยไปกับผมนะท่านกดติดตามไว้นะ เรายังมีอีกหลายภารกิจหลายอย่างที่เรายังทำอยู่ยังช่วยไปด้วยกันถ้าไม่มีทุกคนนะคอยช่วยไปกับผมผมคงไม่สามารถทำทุกอย่างได้ขนาดนี้นะทุกคนจำไว้นะ ขอบคุณที่รักกันขอบคุณที่ลุยไปด้วยกันขอบคุณที่ สนับสนุนผม นะ มีหลายคนอยู่กับผมตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ ทุกคนเห็นกับตาว่าสิ่งที่เราทำมันคืออะไร มันมากกว่าสิ่งที่พูด นะ เห็นไหม เห็นแล้วนะ โอเค ทุกคนงั้นฝากทุกคนช่วยกันกดแชร์ออกไป ขอบคุณคุณอัญชลีนะน่ารักมากๆนะขอบคุณมากๆจริงๆ ทุกคนช่วยกันกดแชร์ไปนะครับ ช่วยกันประชาสัมพันธ์ช่วยกันกระจายข่าวด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะส่งของลงไปช่วยที่ภาคใต้ด้วยครับส่วนหนึ่งนะแล้วก็ลุยไปด้วยกันแบบนี้นะครับ ขอบคุณที่เป็นพลังขอบคุณที่จับมือกันแน่นๆแล้วลุยไปด้วยกัน กดติดตามไว้ช่วยกันแชร์ไว้นะ ช่วยกันแชร์นะ อ่ะโอเคครับมาเดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวคืนนี้มีเวลาเดี๋ยวจะมาไลฟ์ขายข้าวดีกว่าไลฟ์ปล่อยข้าวดีกว่าคืนนี้อ่ะทุกคนบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายครับขอบคุณที่รักกันนะบ๊ายบายครับ ว้าวขอบคุณครับเดี๋ยวขอบคุณของขวัญชิ้นนี้ก่อนคุณหัวใจสีขาวขอบคุณครับ น่ารักมากเดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะเดี๋ยวอาจจะมาไลฟ์ปล่อยข้าวเดี๋ยวเจอกันจ้ะบ๊ายบายจ้ะ
Bene, diciamo, come dire, sessualmente gli piacevi tanto, ecco, questo è il discorso, e lui vorrebbe prendere quella situazione. Però ti ripeto, lui è una persona molto falsa. Eravate in sintonia, tesoro, sì. Capito? Però lui è una persona falsa, sicché le carte ti dicono di non fidarti. Allora, se a te va bene una situazione del genere, accetta, perché poi alla fine non è detto, possiamo anche noi usare gli uomini, eh? Ok? Però quello che cerca, diciamo, cerca più una situazione di letto. Ma sì che ti cerca, certo che ti scriverà. Sì. Intanto al momento ti spia, tesoro. Poi quando trova il coraggio, perché ti ha tradita, tesoro, e che gli ci vuole un po' di coraggio, però vedrai che ti ricerca, perché comunque sia vuole questo, tesoro. Sì. Ti ha spiato anche oggi. Sì, sì. Allora, per le gratuite, prego. Luce, chi devo fare? Allora, faccio Jennifer. Jennifer, ho visto che comunque si ha messo, ha fatto i tap tap, ok? Però siamo molto indietro, ragazzi, con i tap tap, eh. Ma io sono 2 ore che sono in live, siamo a 109, cioè, ma raga, poi pretendete di essere fatti? Ma anche no. Io adesso qua faccio solo chi ha fatto il tap tap e poi mi metto con le braccia conserte. Io voglio anche il segui, va bene? Per le gratuite soprattutto voglio il segui, ok? E il tap tap. Allora io adesso vedo Jennifer l'ha fatto. Allora Giuseppe 2003. Tu sei Jennifer 2002.
Ha dei pentimenti ad oggi per cercarti? Tu vuoi sapere se ti cercherà. Allora vediamo se Giuseppe 2003 si è pentito e se ti cercherà. Vediamo. Vediamo se Giuseppe 2003 si è pentito e cercherà Jennifer 2002. Te so, ma lui sta frequentando anche un'altra persona o sta sentendo un'altra persona, eh? Ok? Se ti cerca, ti cerca anche lui per quello scopo. Jennifer, capito? Se ti cerca, ti cerca anche lui per quello scopo. È fidanzato, eccola, te so. Eccola, vedi? E lui è impegnato. Però cerca te, ma ti cerca solo per quello scopo, l'hai capito? Vedi? Anche lui vuole divertirsi. Te so. Allora, se a te ti va bene così, fai pure, ok? Però, te so, secondo me c'è un pentimento, certo che c'è un pentimento. E io vedo che ti ricerca, vedo comunque sia che sei pentito, però tesoro, allora se ti va bene così, bene, ma io vedo comunque sia che avrai anche altre offerte, altri inviti, eh. Io direi che non mi soffermerei solo su Giuseppe, ok? Sì, ho visto che ti cerca, Jennifer ti cerca. Sì, ti ho detto.